ครับ วันนี้เราอยู่ที่แปลงสระบุรีนะพี่เนาะ นี่ฮะ โฉนดครุฑแดงนะพี่ 1 ไร่ 90 กว่าตารางวา ตีไปเลยก็คือ 1 ไร่ 1 งานแล้วกันเนาะ นี่ฮะ ที่ค่อนข้างจะสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะพี่ ค่อนข้างจะสี่เหลี่ยมจัตุรัส เนื้อที่ 1 ไร่ 1 งานแล้วกันเนาะ เจ้าของเปิดไว้ที่ 850,000 บาท ราคานี้พร้อมโอนนะพี่ แล้วก็เป็นทางดินลูกรังเข้ามาในแปลงนี่ฮะ กว้าง 5 เมตรฮะ กว้าง 5 เมตรเนาะ น้ำไฟประปาครบปะพี่ น้ำไฟประปาครบ เนี่ย อันนี้ก็ปลูกมันอยู่เนาะ ที่ค่อนข้างสี่เหลี่ยมจัตุรัส ด้านหลังก็ไปติดต้นมะพร้าวนะฮะ ด้านนะฮะ ด้านหน้าก็กว้างอยู่นะฮะ กว้างอยู่ประมาณ 37 เมตรฮะ ประมาณโดยประมาณเนาะ แล้วก็ด้านหลังก็จะลึกนิดนึง จะลึก 50 ประมาณนี้เนาะ ค่อนข้างจะสี่เหลี่ยมจัตุรัส น้ำไฟประปาครบแล้วพี่ ที่ดินแปลงนี้ห่างถนนพหลโยธินเพียง 700 เมตรนะพี่ ถนนพหลโยธินอยู่อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดสระบุรีเนาะ นี่ฮะ เหมาะอยู่นะพี่ ไม่เล็กไม่ใหญ่เนาะ เนื้อที่พอดีผมว่าเนาะ ราคาไม่แพงด้วย 850,000 เจ้าของต้องการขายด่วนเลยนะพี่ 850,000 ราคานี้พร้อมโอนนะครับ พร้อมโอนเนาะ เจ้าของบอกมาพร้อมโอนราคานี้ ช่วยแกขายหน่อยเนาะ ราคานี้ พิกัดก็เฉลิมพระเกียรติอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีโฉนดครุฑแดง 1 ไร่ 1 งาน 850,000 บาท 850,000 บาทเนาะ 850,000 บาท ถามว่าเปลี่ยวไหม มันก็ไม่เปลี่ยวนะ เพราะว่าด้านหลังมะพร้าวก็มีบ้าน ที่เข้ามาก็มีบ้านนะ แล้วก็ห่างถนนพหลโยธินแค่ 700 เมตร จะถึงหรือเปล่าประมาณฮะโดยประมาณเนาะไม่ไกลใกล้มากเนาะห่างตัวจังหวัดแค่ 3 กิโลโอ้วิ่งใกล้ๆฮะเนาะสบายสะดวกสบายนะแปลงนี้แปลงนี้อยู่ที่เฉลิมพระเกียรติอำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีเนาะเนื้อที่โฉนด1ไร่1งานเจ้าของขายอยู่ที่850,000 บาท ราคานี้พร้อมโอน สนใจก็ติดต่อนะฮะ 0923804583 092 380 4583 โฉนดครุฑแดงครับ